บรรยากาศตลาดช่องจอมครับผม ในด้านหน้าถนนครับ วันนี้ผมอู้คนอ้วนครับผมมาเที่ยวตลาดช่องจอมครับผม เอาบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมดูครับผม ช่วงเทศกาลก็ยังคึกคักอยู่นะครับ ตลาดช่องจอม วันนี้มาเที่ยวตลาดช่องจอมครับผม ข้าวของเยอะเลยครับ ที่นี่คือ ตลาดช่องจอมครับผม สินค้ามีเยอะแยะให้เลือกครับ จะบอกมึงยัง มึงเสือเลย
ยางยางเบิ่งหลายๆหม่อง
สินค้ามีให้เลือกมากมายครับผม ตลาดนัดช่องจอม คือวะ
อืม
เดี๋ยวผมจะมาซื้อไฟร้านนี้ครับ จะซื้อไฟฉายไปให้แม่ใช้สักสักอันหนึ่ง เข้ามาซื้อร้านนี้ครับ เดี๋ยวผมจะดูไฟฉายให้แม่ผมครับ ที่นี่คือตลาดช่องจอมนะครับ ซื้อไฟฉายให้แม่ใช้สักเครื่อง
แต่ให้มันจับจับ ให้ใจให้ดอก
แต่ไม่ย้ายเอา เอาคู่หนึ่งเอาซื้อให้เอา
อืม
ยางมังกรนี่กับนี่ก็ได้ใส่นุ่มๆนี่ รองเท้าคู่ละร้อย
ซื้อนมก่อน
ซื้อยังบ่
ซื้อชาเย็น
ซื้อน้ำ ซื้อชาเย็น
ชาเย็นชาเย็น
ทำไมอากาศมันร้อนหรือมันแห้งหรือยังไง
เออ
แห้งแต่เมื่อคืน
ต้องการความหวาน
ทำความหวานให้เพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกาย
เออ
ตลาดช่องจอมมีขายทุกอย่างนะครับ
เออ
เรามาเที่ยวเสร็จเดี๋ยวเราก็กลับกรุงเทพกันแล้ว
ของเล่นเยอะแยะนะครับฝากหิ้วได้ครับ
อะไรนะ
<laughs> ฝากหิ้วได้ครับ
ฝากหิ้วได้นะ
โอนตังมาครับ
โอนตังมาครับฝากหิ้วได้ครับ
นี่แหละก้อยเทศบนอันนี้ก็ได้
มะม่วง มะม่วงมัน
ย่ำย่ำแล้วก็ตัวนี้โรย
เผือก
มันเทียน
มันอย่างย่ายก็เอินมันอย่าง
มันเทียนมันเทียนนี่อันนี้มันเทียน
มันเทียน
เออ
โอ้มันเทียน ยายยายบอกมันเทียน
มันเทียน ลาวอื่นมันหอย
นั่นเหรอ เยอะแยะครับผม มากมายมีให้เลือกซื้อ
ข้างล่างก็มีอยู่ตัว
เลือกหา
น้องแม่มาฮิตเอานี่
เยอะแยะครับผม มีให้เลือกมากมาย ตอนนี้ก็แวะมากราบไหว้ ขอพรหลวงปู่เฮงครับผม
เอาของแม่หนูวางยัง
นี่ก็บรรยากาศภายในวัดในกุฏิของหลวงปู่เฮงนะครับผม ญาติโยมก็มากราบสักการะบูชา ไม่ขาดสายครับผมครับ
เหรอโอ้ยไม่เห็นเนาะ
นี่คือบรรยากาศภายในกุฏิของหลวงปู่นะครับผม หลวงปู่เฮงครับ ที่กาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ครับ ครับตอนนี้ก็ได้ ผมได้มากราบสักการะขอพร ท้าวเทพสุวรรณโน ที่วัดหลวงปู่เฮง ที่สุรินทร์ช่องจอมครับผม บรรยากาศภายในวัดครับ โบสถ์สวยงามมากครับผม นี่ก็กุฏิของหลวงพ่อครับผม ที่ญาติโยมแวะมาหา
เอาตัวนิดเดียวก็ได้ เอาแบบเออของเที่ยว
นี่ก็เป็น พญานาคที่วัดครับผม
มันจะสะท้อนแสงกับ
นี่พญานาคที่วัดครับผม นี่ก็รูปปั้นหลวงปู่เฮงครับ สร้างก็ยังไม่เสร็จดีครับผม ครับผม ผมอู้คุณอ้วนก็ สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งครับผม คลิปนี้ก็ สวัสดีท่านผู้ชมครับผม คลิปนี้ขอขออนุญาตถ่ายแค่นี้นะครับ